ถ้าปกติเติมหนึ่งปกติเติมสองน่าจะเป็นสอง มา ขอให้มันดับเพื่อสาธุ ไม่ดับนะกูจะลองดู ดับนะกูด่าพ่อแน่เลยครับ ติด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  ติดติดติด ติดติดติด ลงแรงต่อดีกว่ามา นะโมนะโมนะโมโคจริง ออกจากช่องดินบาตย่อมจะไปไกล ดินบาตที่มอแต่ใจ เกมเล่นหน้าจะปกติแล้วกู น่าเป็นที่ ที่กูเปิดหมดเลย ฟองลิปเปอรี่ วันนี้กูจะโดนยำปะวะ ได้กูจะโดนยำนี่ เออคนหมั่นไส้กูอะใจเย็น เอ้ยอย่าอย่าอย่าหยุด อย่าหยุด ตรงไหนวะ เอ้ย โอ้ยได้สวย ยกสวย เข้าไปแล้ว สวยมากเจ้า เจ้าฟิลิปสวย ยกสวยมาก มันไม่ได้ละ ไม่ใช่มันดักรอบสองเลย โอ้โหเบียดไม่ได้เลยนะ โอ้โหเชี่ยแคมโปสกู ตามก่อนทันนะ จานเอ้ยจาน โอ้ยส่งไม่ติด เออ ส่งไม่ติด อือ เปิดมั่ว เอาเข้าเฉย เหี้ยลูกโคตรเบา ยังจะเข้าอีก <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน ไอ้เหี้ยลูกโคตรเบาเลย เข้าได้ไงวะ โคตรโคตรเบา สวัสดีครับ สวัสดีคนเข้ามาดูเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดซับได้นะครับ แล้วก็เข้ามากด ไลค์กดซับ แล้วก็กดพูดคุยกันได้ นะจ๊ะ จบๆ เหี้ย <laughs> ลูกอะไรวะ ยิงลูกอะไรกู ไอ้ชนะละ เฮ้ย ครั้งแรกเลย รีบไปไหน โอเค สวย พิว พิว สวย อุ้ย อื้อหือ แม่งไอ้เหี้ย เมื่อกี้อะไรวะ เอ้า กูทำอะไร อื้อหือ ไม่ได้นะ อ้าว ฟรีคิกเหรอ จานไม่ได้ฟรีคิกเหรอ ตกใจว่าได้ สัตว์เอ้ย ฟรีคิกกูไม่ได้ อะไรวะ จานแม่งแบบ โคตรงกเลยอะ เฮ้ยเหี้ย โดนแล้ว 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 ตอกยาว ตอกยาว เหี้ย โอ้โห เกือบ แคมเปอร์ส อืม ตอกไข่ไม่ได้ เฮ้ย กูเล่นท่าไฟปะวะ ท่าเยอะเกิน ตราบใดที่คุณท่าเยอะ ตราบใดที่คุณโดน ที่คุณเล่นท่าเยอะ มักจะโดนยิงเสมอ เออ กูไม่ให้มึงหรอก เอ้ย แม่งเบียดกัน ไอ้ห่า ไอ้ห่าลาก ไป ไปไหน แมงกุ้งเนี่ยไปไหน กูทำอะไร เพื่ออะไร เพื่อเหตุผลใด ทำไปเพื่ออะไร เออ ถามแชท ถามแชท จี พี ที มาว่าเครื่องมันเป็นอะไร ท้ายต้องไปแก้อะไรอีกอะ สวัสดีคนเข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กันได้นะครับ แล้วก็กด อะไรกันด้วย อย่าลืมกดแชร์กันด้วย อืม จะว่าไปกูก็อยาก ไลฟ์สดเกมอื่นมั่ง ไลฟ์สดจากเกมบอล เออ จะว่าไปสนใจ Roblox นะ Roblox ก็ดีนะ น่าสนใจ วันนี้ต้องตีตื้นอ่ะ ต้องทำให้ได้อะ ติดตาม วันนี้ขอสักหลายๆคนนะครับ สาธุ ขอผู้ชมเข้ามาเยอะๆนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ วันนี้ ขอตียอดหน่อย ยอดตลาด โอเค จับมือ โอเค โอเค เปิดมาก็จับมือ เราจะไม่ยิง มั้ง แม่งมาแม่งก็ยิงกู <laughs> ไอ้กูว่าอะไรเหี้ย อย่า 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 อย่ายิงกัน เป็นเพื่อนกันดิ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เราอยู่ประเทศเดียวกัน ประเทศไทย ไม่ได้อยู่อินเดียสักหน่อย เอาไอ้เหี้ยกด อ้า บอกเข้าไป อ้าว กูทำอะไร กูทำไปเพื่ออะไร กูทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร ฮะ ฮะ อีโดด อ่ะ เสร็จ เสร็จกู ขอแต่เพื่อน มันยิงยังไงวะ อ๋อ ลืมไปหมดแล้ว ไอ้ห่า เออ อ้อ แก่แล้วกู เนี่ย แค่นี้กูก็ลืมว่ายิงยังไง กูไปกดหลอกยิงอยู่นั่นแหละ หอยหลอดเอ้ย ยิงแม่งทิ้ง ยิงกว้าง ยิงทิ้งยิงกว้าง โอ้โห โอ้ดี เข้าแล้ว ให้โคตร friendly เลย เพื่อนอย่าหลุดสิครับ เอา เราก็ต้องยิงตามนั้น คือชอบ พูดคุยกันได้นะฮะ ดูอย่างเดียว พูดคุยกันได้นะ เฮ้ย ออกมาแล้ว อ๋อ เอาเซฟดีวะ โอ้ยเหี้ยเอาไปแย่งดิ เออ สวย อืม แม่ง ยิงไม่เคยผ่านว่ะ โอ้ย ยิงยากมากเลย ให้คนเข้ามาเยอะๆทำไมคนเข้ามาน้อยจัง ทำยอด ชึบ ไม่ได้ เออ ได้ดิ เออ สักที เจอบอทแล้วตอนนี้ เจอบอทกูยังเล่นกากเลย อ่า เจอคนยิ่งกากเข้าไปอีก อืม เจออย่างงี้ โอ้โห แม่ง โอ้โห สุดยอดกู แม่งกากขนาดนั้นเลยวะ อืม ทำอะไร คุณทำอะไร ทำไปเพื่ออะไร เรียกเฟรคุณเป็นดิ ด้วยการ friendly friendly แม่งก็ friendly เกิน เออ เข้า หา friendly ก็ friendly เกิน เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ จาน อะไรวะ โมซาร่า อยากให้อาเกโร่มันเข้ามาบ้าง มีตัวตำนานไหมไม่มีตัวตำนานแมนซิตี้มั้ง มีนี่หว่าตัวเล่เออลืมไป เล่ตำนานแมนซิตี้เออเดี๋ยวของกูนะ คุยคนเดียวแล้วหนึ่ง ไม่ต้องห่วงเจ้าของห้องเป็นบ้า คนหนึ่งดูอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาเขารู้กันหมดว่ากูเป็นบ้า หยอกหยอก ต่อ ต่อ อืม รับหน้าเป็นสิบแล้วเนี่ยวันเนี้ย เริ่มหน้ากันได้แล้ว ลองส่องบ้าง อืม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  อืมอืมอืม อืม กูจะบ้าตาย อืมกดไม่ไปเลย ขอน้องขึ้นมาเล่นโรตีแล้วกัน โอเคกดต่อไป กดต่อไป กดต่อไป อ๋อไอ้เชี่ย กดต่อไป ต่อไปและต่อไป อืม ฝากกดไลค์กดซับด้วยเด้อ สามารถกดพูดคุยกันได้เอ้ยกด กดคอมเมนต์กันได้เออไม่ใช่พูดคุย เรียกว่าแอบหาคุก โห อะไรวะเนี่ยรวมตำนานเหรอ ผมไม่อยากทำเลย มีแต่ตัวดีนะ เพิ่งกลับมาเล่นเลยป่ะ ไม่ได้ป่ะ ขอโทษที่ยิงนะเพื่อน แต่มันคือแรง คนธรรมดากูไม่อยากยิงหรอก มันคือแรง มันคือครอบครัว อ๋อไม่ใช่ โอ้โห จอร์ซีน่า โอ้โห โอ้โห เยี่ยมดิ เยี่ยม กาก้า โรนัลน่า เอ อืม ได้ แม่ง กระแทกกัน กระแทกไป กระแทกมา อือ เยี่ยม เออ นั่นแหละ ไป ไป เออ ตบเข้ากลาง ตบเข้ากลางแบบคมๆ เออ ชาวไทยแลนด์ and one one and how you to do ไม่ใช่ พูดเลย วันวัน อืม ลูกกระเด้งใช่ไหม <laughs> เราไม่ได้นะ เอาใส่วอลไป เอ้ย เฮ้ย โอ้โห หลอกสวย อืม แบบสบายเลย ปี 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 ชนะ ชนะมั้ง การซิง การซิงโคไน เครือข่ายระหว่างทั้งสองฝ่ายล้มเหลว กำลังพยายามเชื่อมต่อใหม่ ว่าฝั่งข้ามกดออกแน่เลย ชัดเจน ชัดเจน ขอบคุณครับที่กดไลค์ด้วยนะครับ เรียบร้อย ไปแล้ว กดไอ้นี่กันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ แล้วก็กด อ่า มาเล่นกันได้นะ อยากร่วมความสนุกมัน เฮ้ย ทำไมบอทนี้นะครับ เฮ้ย บอทมันยืนนิ่งเลยอะ ดูดิ ไม่ใช่ ดีใจกดเข้ามากดไลค์เราด้วย ข้างหน้า มันมีคนดูด้วยแหละ เพราะไม่ค่อยมีคนดู เนี่ยบอทมันยืนนิ่งอะ โอ้ซ้อมก็ได้วะ ซ้อมอ่ะ เขาออกกดออกเกมอ่ะ นินจาอันตุริ ให้สองศูนย์รู้สึกผิดเลย ถ้าไปยิงสักสี่ห้าศูนย์นี่โอ้รู้สึกเวทนาเลยเวทนาตัวเอง กูทำให้เขาออกเกม เพื่อนนะขอบอลนะเพื่อน โอ้โห คลิปยังลำบากเลย คลิปโคตรแรง ทีนี้คลิปยากเนาะ คลิปบอลกลายเป็นขี้หา เออ ออกเดินไปเลย ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ เออขอบคุณมาก ชึบ โอเค ทำให้บรรลุเป้าหมายนิดนึง บรรลุเป้าหมายสักนิดนึง ไหนกูก็ เออ ไม่มา ชนะแล้วนะ มีคงดูเรากี่คงอ่ะ เราไม่รู้กับตัวเองเลย ชนะแล้ว โอเค ไป โอเค จบ ไป เลิกสตรีม